องค์ชาย หวันเอ๋อกลับแคว้นอูไม่ได้แล้วจริงๆ
<laughs> เจ้าล้อเล่นกับข้าใช่ไหม อย่าหยี นางกลับไปแล้ว ใต้แผ่นดิน <laughs> จากนี้ไป สงบสุขแล้ว
เจ้าแคว้นอูแก่แล้วยังไม่เจียมเขาขืนใจน้องสาวของท่าน
เรื่องนี้ นางพูดกับเจ้าด้วยตัวเองใช่ไหม
นางพูดกับข้าเอง
ทำไมนางไม่ไปหาเสด็จพ่อ ทำไมไม่ไปหาเสด็จพ่อของนาง นางเป็นลูกสาวของเขา
องค์ชาย ไปหาท่านพ่อแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ล่ะ
เปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งลูกสาวตัวเองยังปกป้องไม่ได้ จะปกป้องแคว้นเย่ได้ยังไงกัน
อำมาตย์อู
พระเจ้าค่ะ
แคว้นเย่มีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า
พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ กระหม่อมคาดว่าชาวเย่กำลังดิ้นรนอย่างสุดชีวิตเพียค่ะ
ผู้ชายส่งจดหมายมาหรือเปล่า
ผู้ชายนิสัยไม่ยอมแพ้ใครกระหม่อมคาดว่าเขาจะไม่ไปพบกูเจียน ดังนั้นไม่มีอะไรจะรายงาน
อืม ปอพีกับองค์ชายเลย โอบล้อมประตูหินนานแค่ไหนแล้ว
3 วันแล้วพะยะค่ะ
หนังสือท้ารบที่ให้ฟูชายมาไม่แคว้นเย่ ส่งถึงหรือยัง
คงจะถึงแล้วพะยะค่ะ
งั้นดี หลังจากส่งหนังสือท้ารบแล้วสโกเจียนยังไม่มีความเคลื่อนไหว งั้นก็ทำลายประตูหินเนี่ยราบคาบ
ไต่อ๋องทรงพระปรีชากระหม่อมจะรีบเขียนจดหมายให้องค์ชายเลยทราบ
ดี ไต่อ๋องทรงพระปรีชา
ท่านแม่ทัพ ตีด่านประตูหินง่ายนิดเดียวแต่เมื่อเป็นเช่นนี้ องค์ชายฟูชายจะมีอันตราย
สองแคว้นทำศึก มีหรือจะคำนึงถึงเพียงหนึ่งชีวิตนะ
ก่อนโจมตีด่านประตูหินขอให้ไต่อ๋องทูลเชิญองค์ชายฟูชายกลับมาก่อนจะได้ไหม
เขาไปเยือนแคว้นเย่โดยพลการ เท่าที่ข้ารู้ เขาเก็บหนังสือท้ารบเอาไว้บังอาจเกินไปแล้วจริงๆ
ฐาน
แต่เท้า
องค์ชายฟูชาย องค์ชายเลยตัดสินใจโจมตีด่านประตูหินในอีก3 วัน หากองค์ชายยังนิ่งดูเฉยองค์ชายเลยจะชิงลงมือสร้างความดีความชอบและองค์ชายจะตกที่นั่งลำบาก หวังว่าองค์ชายจะรีบตัดสินใจอย่าลังเลใจเด็ดขาด
เจ้ากลับไป รายงานท่านเสนา บอกว่าข้าขอบคุณมากและให้เขาวางใจภายใน3 วันต้องทวงคืนพระชายาให้ได้
พระเจ้าค่ะ
ตามข้ามา
พระเจ้าค่ะทหาร ล็อกไว้
พวกเราเป็นราชทูตแคว้นอูมาส่งหนังสือท้ารบ
ให้
ส่วนเรื่องอื่นท่านไม่ต้องเป็นห่วง
พระเจ้าค่ะ
ท่านรีบไปที่ด่านประตูหิน ท่านไปพบกับ องค์ชายเล่ยสักครั้ง
พระเจ้าค่ะองค์ชาย
ทหารเร็วเข้าเร็ว ทหาร ทหาร
ทราบแล้ว สกัดไว้ หยุดทหาร
แคว้นเย่ฟังให้ดีข้าเป็นราชทูตแคว้นอู มาส่งหนังสือท้ารบ
นี่อย่าเข้ามานะ
อย่านะอย่า
เฮ้ย
รอไป
แคว้นอูส่งหนังสือท้ารบแล้ว แคว้นเย่ของเจ้า ออกมารับหนังสือท้ารบเถอะ
อยู่แต่ในนี่เหรอ
องค์ชาย ส่งหนังสือท้ารบเช่นนี้ได้ยังไง ทำเช่นนี้ไม่เพียงแค่ท้ารบ ยังไม่เห็นชาวเย่อยู่ในสายตาอีกด้วย
แต่เท้าเซอจือ เวลานี้ท่านเอะอะโวยวายไปก็เท่านั้น ก็ท่านบอกเขาว่า หนังสือท้ารบนี้ควรรับหรือไม่
รับไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้ต้องรับไม่ได้
รับรับรับไม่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 รับรับสิรับ ไม่รับไม่รับรับสิรับไม่รับไม่รับรับสิรับ
รับ ไม่ได้ ไม่ได้นะ
องค์ชายแคว้นเย่โกเจียน หนังสือท้ารบอยู่นี่ ดูซิว่าเจ้าจะกล้ารับหรือไม่
ลินกูฝู
พระเจ้าค่ะ
ส่งทหารไปมากๆอารักขาราชทูตแคว้นอูให้ดี
พระเจ้าค่ะ
องค์ชายมีรับสั่งอย่าทำอะไรวู่วาม หลีกไป ทุกคนหลีกไป
หลีกไป
หลีกไป
หลีก
เล็กเล็ก
<laughs> โกเจียน ไม่นึกว่าเจ้าจะเป็นคนรักตัวกลัวตายเช่นนี้ งั้นเจ้าก็รีบมอบ พระชายาจี้วันคืนมา สยบต่อแคว้นอูของข้าโดยดี
ใต้เท้าเซอจือ
หูถงอยู่นี่
ไปเชิญราชทูตอู มาที่ท้องพระโรงเถอะ
พระเจ้าค่ะ
พวกท่านออกไปได้แล้ว
องค์ชาย
องค์ชายองค์ชายรับไม่ได้นะองค์ชายองค์ชายรับไม่ได้นะองค์ชาย
รับไม่ได้นะองค์ชาย รับไม่ได้ รับไม่ได้
รับไม่ได้องค์ชาย
ต้องรับสิต้องรับ
ผูถง เจ้าอยากจะให้แคว้นเย่ถลำเข้าไปในที่อับจนอย่างนั้นเหรอ
ฮะท่านแม่ทัพ กรุณาอย่าขัดขวางข้าทำตามรับสั่ง
ชายชาตรีเลือดร้อนบุ่มบามได้ยังไง เจ้าทำเช่นนี้เท่ากับทำลายชาติทำลายตัวเอง
ท่านแม่ทัพ ไม่กล้าออกรบ เป็นชายชาตรีอย่างนั้นเหรอ
เจ้า จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วแคว้นเย่จะทำสงครามแล้วแคว้นเย่จะทำสงครามแล้ว แค่ทำเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เหรอมันจบแล้ว
องค์ชายมีรับสั่ง องค์ชายมีรับสั่ง เชิญราชทูตอูเข้าวัง
ราชทูตอูขอเข้าเฝ้าองค์ชาย ราชทูตอูขอเข้าเฝ้าองค์ชาย
เจ้าก็คือราชทูตอูผู้ชาย
เจ้าก็คือองค์ชายโกเจี้ยน
แคว้นเย่ของเราไม่ได้เฉยเมยต่อเจ้ามั้ง
ผู้ชายเป็นคนตรงไปตรงมา อาการบาดเจ็บของพระชายาคงจะหายดีแล้ว
นางไม่เป็นอะไรแล้ว
เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ให้พระชายาตามผู้ชายกลับไป
กลับไป เจ้าไปไหน
เป็นที่ที่นางควรจะไป
ถ้าข้าไม่ยอมให้นางไปล่ะ องค์ชาย เจ้าคิดดูให้ดี ถ้าหากว่าเป็นน้องสาวเจ้า เจ้ายอมให้นางกลับไปไหม
ไม่ยอม
งั้นเจ้าอย่ามาถามข้าอีก
ผู้ชาย เข้าใจความรู้สึกขององค์ชาย แต่องค์ชาย จำเป็นต้องตัดสินใจ
จำเป็น <laughs> กองทัพที่ด่านประตูหิน รอไม่ไหวแล้วสินะ
ถูกต้อง ผู้ชายเสียกับความผิดใหญ่หลวง หน่วงเหนี่ยวหนังสือท้ารบล่าช้าตั้งหลายวัน ภายใน3 วันถ้าพระชายายังไม่กลับไปอีก จะก่อเกิดสงครามระหว่างอูกับเย่สองแคว้น หนังสือท้ารบนี้ องค์ชายจะรับ หรือไม่รับ
ไม่รับไม่รับ
รับไม่รับไม่รับไม่รับ
ไม่รับ ไม่รับสิไม่รับ
รับรับ ไม่รับรับไม่รับ
รับไม่รับ
เจ้าคง ลืมเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ความปลอดภัยของเจ้าไง
<laughs> ข้ากล้าถือหนังสือท้ารบบุกเข้าวัง ย่อมไม่คำนึงถึงความเป็นความตาย
ข้าไม่เพียงจะรับหนังสือท้ารบ หนำซ้ำ ข้ายังจับขังเจ้าได้
องค์ชาย ยอมสู้รบเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งจริง
ไม่ยอม แต่ถึงไม่ยอม ก็หลีกเลี่ยงสงครามได้อย่างนั้นเหรอ
ผู้ชาย ขอองค์ชายไตร่ตรองให้รอบคอบ
ไตร่ตรอง ส่งหนังสือท้ารบให้ข้าเถอะ
องค์ชายท่าน
ส่งขึ้นมา
ท่านจะต้องเสียใจ
ข้าจะไม่เสียใจ
แต่ข้าเสียใจ โอ้ ราชทูตโอ วันลูกข้า จะออกเดินทางพรุ่งนี้
แต่อ๋องเย่ ทรงพระปรีชา ผู้ชาย ขอลา
เจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ
นอกจาก รีบส่งคืนพระชายา และเสบียงที่ข้าใช้กับกองทัพ50,000พวกท่านต้องชดใช้เป็น3 เท่า
<laughs> มีเงื่อนไขโหดร้ายเช่นนี้ที่ไหนกัน
ยังมีอีก ต้องแบ่งประตูหินเมืองหงยางลิ่วทันทั้ง5 เมืองให้ข้า ไต้อ๋องเย่กับพวกท่าน จะต้องคุกเข่า ขอขมากับไต้อ๋องของข้าแบบนี้ ถึงจะหย่าศึกได้
<laughs> กองทัพ50,000ของแคว้นอูเสบียงที่ใช้ไปนั้น พวกเราต้องชดใช้เป็น3 เท่า ยังต้องแบ่งประตูหินเมืองหงยางลิ่วทันทั้ง5 เมืองให้พวกเขาด้วย
เฮ้ยชาวอูรังแกเกินไปแล้วแบบนี้
รังแกคนมากไปแล้ว
เงียบเงียบ ให้ท่านเสนาพูดให้จบก่อน พูดมา
ยังต้องให้องค์ชาย ขอขมาด้วยพระองค์เอง เช่นนี้ ถึงจะหย่าศึกได้องค์ชายเลยถึงจะยอมถอนทัพ
มาองค์ชาย ชาวอูรังแกเรามากเกินไปกระหม่อมคิดว่า
ข้าไม่อยากฟังพวกเจ้าพูดอีกแล้ว
กระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูล
ข้ายิ่งไม่อยากฟังเจ้าพูด
องค์ชายทราบว่ากระหม่อมจะทูลอะไรหรือไม่ใช่ครับ
เลิกประชุม
คือ
หวานเอ๋อ พ่อรู้ว่าเจ้ากลับไปแคว้นอูครั้งนี้ลำบากใจเพียงใด ลูกเน่ะรักษาตัวให้ดีก็แล้วกันนะ
ท่านพ่อ โปรดรับการคำนับจากวันเอ๋อ
อะไรกันเนี่ยไม่ต้องแบบนี้ลูกพ่อรีบประคองวันเอ๋อลูกขึ้นแล้ว
ท่านพ่อ ท่านรักษาตัวด้วย
วันเอ๋อเจ้าไปเถอะ
ท่านพ่อวันเอ๋อไปแล้ว ท่านพ่อ
หยุดองค์ชายโกเจียนไว้
องค์ชาย
ท่านพี่
องค์ชาย
ท่านพี่
เสด็จพ่อนะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อไม่เพียงเป็นไต้อ๋องที่ดียังเป็นเสด็จพ่อที่ดีด้วย
กระหม่อมสือไม้ ขอเข้าเฝ้าองค์ชาย
ท่านแม่ทัพ เวลานี้องค์ชายไม่พบใครทั้งนั้น
องค์ชายเพียงอยากจะฟังคำคำหนึ่งจากกระหม่อม เหตุใดจะไม่ยอมให้กระหม่อมพบ
ท่านแม่ทัพ ก็ติดคุกตาอยู่ที่นี่เหรอ
เจ้ายังติดคุกที่นี่ได้ แล้วทำไมเขาจะติดไม่ได้ล่ะ
ท่านแม่ทัพ มาเกลี้ยกล่อมให้องค์ชายไปรบอีกแล้วมั้ง
เข้ามาเพื่อขอออกรบ
ท่านแม่ทัพขอออกรบ นี่มันจะเป็นครั้งแรกมั้งเนี่ย
เจ้าไม่เข้าใจหรอก
ใช่ข้าไม่เข้าใจไง
งั้นข้าจะบอกกับเจ้า หน้าที่ของผู้ที่เป็นขุนศึกเพื่อรักษาดินแดน เสียดินแดนโดยที่ไม่ได้รบ แล้วจะกล้าสู้หน้าใครเขาได้
ท่านแม่ทัพพูดเช่นนี้ ปากฉันไม่ตรงกับใจเอาซะเลย
แต่เท้าทั้งสอง องค์ชายเชิญพวกท่านเข้าไปทะเลาะกันในวัง
แม่ทัพใหญ่มาเพื่อขอรบใช่ไหม
พะยะค่ะ เรามาเพื่อจะขอรบ
แล้วใต้เท้าเสือจือล่ะ
กระหม่อมมาเพื่อไม่ขอรบ
เจ้าไม่ขอรบ แม่ทัพใหญ่ขอรบ นี่มันลมอะไรกันแน่เนี่ย
ทูลองค์ชาย แคว้นอูจะแบ่งหัวเมืองของเรา และให้ชดใช้เสบียงให้กับพวกเขากระหม่อมคิดว่าทั้งหมดนี้พอทนได้พะยะค่ะ
ถ้าสุดที่จะทนล่ะ
งั้น ก็ต้องทน
หมายความว่ายังไง
เพราะกังวลเรื่องภายใน
กังวลเรื่องภายใน
ใช่
กังวลเรื่องอะไร
เรื่องการทหาร
เรื่องการทหาร แต่เท้าเสือจือหมายถึงข้าใช่ไหม
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ